พี่ลีครับวันนี้พี่ลีมีกองอะไรมาแนะนำให้นักลงทุน
ค่ะวันนี้เรามีของบลจ.วีนะคะ ชื่อกองทุนเปิด V Next Generation Internet ก็คือเขาตั้งชื่อเหมือนของ
อืม
ARK แต่ของ ARK เขาใช้ว่า
ครับ
Ark Generation Internet
ครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้พอมาขายที่เมืองไทยก็เอาชื่อบลจ.ไทยมานำหน้า
อืม
ก็จริงๆแล้วคือตัวกองหลักก็คือกองเดียวกันกับที่เราพูดถึงอะค่ะว่าเป็นกองที่เกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ อืมครับ
นะคะ ซึ่งธีมของทางเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็กองนี้มีทั้งหมด
ครับ
6 ธีมนะคะ
ครับ 6ธีมครับ
ก็ธีมแรกก็คือเรื่องของ Cloud Computing and Cyber Security ก็อันนี้เราจะคุ้นเคยเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ทำงานบริษัทนะทุกวันนี้เรา
ครับ ครับ
work from home กันเนี่ยมันทุกอย่างมันต้องจัดเก็บบน Cloud ไม่งั้นมันทำงานนอกสถานที่ไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ไอตัวระบบต่างๆ ตอนนี้มันก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเรื่องความปลอดภัยนะคะก็จะมีความสำคัญมากๆ
ครับ อืม ครับ เพราะเวลาตอนนี้เราซื้อของออนไลน์เยอะเราต้องใส่บัตรเครดิตลงไปถ้าเราโดน hack ขึ้นมาเนี่ยก็อันตราย
โอ้โหหมดเลย เพราะว่าทุกวันนี้มีคนที่พยายามที่จะเอาเงินจากกระเป๋าชาวบ้านเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่บนโลกออนไลน์
ครับต้องระวังนะครับใช่ ครับ
ก็เรื่องเพราะฉะนั้นเรื่อง Cyber Security ก็มี
ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ยิ่งสำคัญมาก
ครับ
โดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆ
ครับ
บริษัทใหญ่ๆยิ่งต้องให้ความสำคัญว่าเรื่องการรักษาความลับของลูกค้าด้วยเนาะ
ครับ ครับ อืมใช่ครับครับ
ระบบความปลอดภัยพวกนี้ เพราะว่าเราซื้อขายออนไลน์กันไง
ครับ
แล้วระบบข้อมูลเราก็เก็บไว้บนออนไลน์หมดเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ทางด้านนี้เนี่ยก็จะเติบโตอย่างมากเลยไปพร้อมกับโลกอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ธีมที่
ครับ
2 ก็คือ Big Data กับ AI
อืมครับ
ค่ะอันนี้ก็เราทราบอยู่แล้วเนาะการทำงานทุกอย่างเนี่ยข้อมูลเรื่อง
ครับ
Big Data มันก็จะสำคัญค่ะ
ครับ
ก็อย่างอาลีบาบาตอนนี้ก็คือมีปัญหากับทางการ เพราะว่าอาลีบาบาเก็บข้อมูล Big Data หมดเลยของคนจีนในขณะที่รัฐบาลจีนไม่มีข้อมูลเท่าอาลีบาบาด้วยซ้ำเพราะว่าอาลีบาบาเก็บข้อมูลได้เพราะว่าลูกค้าเป็นลูกค้าของอาลีบาบาหมดเลยใช้ Alipay
อืม ครับ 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 อืม ครับ
ใช่ไหมคะแล้วคนส่งอาหารพวก
ครับ
food delivery หรือว่าคนที่ไปช้อปปิ้งก็เรียกว่ามาลงทะเบียนกับระบบของอาลีบาบา
ครับ ครับ
Tencent อะไรพวกนี้จนข้อมูลของประชากรจีนอยู่ในมือของแจ็คหม่า
ครับ ใช่ครับ เพราะว่า เจ้าตัว AI เนี่ยสามารถรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคได้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ใช
เพราะว่ามันก็เป็นโม่เดลธุรกิจของเขาที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยชอบและอยู่ในแพลตฟอร์มของเขานานขึ้นครับ
ค่ะใช่ คือตัว AI นี่มันใช้ได้ทุกอุตสาหกรรมเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ตัวอย่างก็คงเป็นแค่เล็กๆ อันหนึ่งที่เป็นเรื่องของ
ครับ
AI จริง AI ถ้าที่จะเปลี่ยนโลกก็คงจะเป็นเรื่องของ autonomous
ครับ
driving นะคะ ก็คือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยอัตโนมัตินะคะ
อืม ครับ อันนี้สนับสนุนเลยเพราะว่ายิ่งขับในกรุงเทพ2ชั่วโมงนี้ปวดหลังมากเลยครับ <chuckles> ครับ
ไร้คนขับ ใช่ ต่อไปเราก็นั่งสบายๆ
ครับครับ
มีแบบระบบขับเคลื่อนให้เราอะไรเงี้ยอันนั้นเป็น
อืมครับ
AI นะในอุตสาหกรรมก็ตอนนี้ก็เป็น
ครับ
Robotic AI ที่ทำงานตรงนั้นเนาะ
ครับ
ก็คนก็ใช้น้อยลงค่ะก็เรื่อง
ครับ
AI อันที่ 3 เป็นเรื่อง e-commerce e-commerce ก็มีแพลตฟอร์ม
ครับ
เป็นแพลตฟอร์มที่มีระบบจัดการหลาย ๆ อย่างอยู่ในนั้นนะคะ
ครับ
ซึ่งมาสนับสนุนให้ธุรกิจนี้ไปได้ แล้วก็มันมาตั้งแต่เรื่องของต้นกลางปลายจนถึงส่งสินค้าด้วยโดรนให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมครับ
มีทุกอย่างเลยมันเป็นระบบที่
ครับ
ดูแลลูกค้าตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้านนะ
ครับ การจัดส่งก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับได้รับของเร็วขึ้น
<chuckles> ใช่ใช้โดรนใช่ค่ะก็พวก e-commerce ก็น่าสนใจ
โอ้โฮเป็นโลกอนาคตเลย ครับ
แล้วก็อีกอันเป็นอันที่
อย่างที่4 ครับ
4 เป็น Mobile Technology แล้วก็ Internet of Things
อื ม
เป็นธีมที่
ครับ
4 นะคะ Mobile Technology ก็ตอนนี้เราก็ดูหนังฟังเพลงบน
ครับ
mobile แล้วไง
ครับทำทุกอย่างบนโทรศัพท์หมดเลย
สมัยก่อนเราถ่ายรูปอย่างเดียวก็เก๋แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือ
ครับ
mobile มันทำได้ทุกอย่างแล้วอะค่ะ
ครับ
คือเราขาดไม่ได้แล้วอะดูหนังก็ในนี้
ครับ
ฟังเพลงก็ในนี้ คุยกับเพื่อนก็ในนี้แถมทำงานก็ในนี้ด้วยนะ
ครับ
เพราะว่า Zoom เนาะเราใช้
ครับ
Zoom Meeting หรือว่า Microsoft Teams
ครับ
ใช้อะไรก็ไม่รู้อะคือทุกอย่างในชีวิตของเราเราก็
ครับสั่งไปซื้อน้ำยังได้เลยครับผ่านแอป <chuckles>
อยู่บน <chuckles> ใช้แอปอะไรต่างๆ แล้วก็
ครับ
Internet of Things ก็คือเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่รอบตัวเรา มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากลายเป็นเกือบจะเป็นสิ่งมีชีวิตไปแล้ว <chuckles> เพราะว่า
อืม ครับ
สั่งได้พูดได้รู้เรื่องหมด <chuckles> ใช่ไหมคะมันก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราแล้วก็การที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานในสิ่งของเครื่องใช้อะไรต่างๆ
สั่งได้ทุกอย่างครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้ชีวิตประจำวันเรามีความง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
อืมครับสะดวกสบายมากขึ้นครับ
นะคะแล้วก็อันที่
อย่างที่ 5 ครับ
5 ก็คือ Social Platform
Social Platform
ค่ะ Social Platform ก็เป็นพวก Social Media ต่างๆ ที่เราแชทที่เราคุยนะคะ
อืม ครับ
กับผู้คนต่างๆ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ว่า Social Platform นั้นทำอะไรให้กับเราได้เยอะแยะมากมาย
ครับ
ก็เป็นโลกของอินเทอร์เน็ตที่ทำให้การเข้าถึงพวกนี้มันไปได้จนไม่มีขีดจำกัดเนาะ
ครับ ครับ
อันสุดท้ายก็เป็น Blockchain and P2P
Blockchain P2P คืออะไรครับ
P2P ก็คือ peer to peer ก็คือแทนที่เราจะมีคนกลาง เราก็ต่อตรงกันเลย
อืมลดเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วย
คือ Blockchain ใช่ มันลดตัวกลาง
ครับ
คือบล็อกเชนเป็นระบบที่ตัดตัวกลางออกไป
อื
แล้วก็เอาระบบบล็อกเชนซึ่งมีความปลอดภัยเนี่ยเข้ามาดูแลจัดการในเรื่องของการทำอะไรหลาย
ม ครับ ครับ
ๆ อย่าง คือยกตัวอย่างง่าย ๆ อย่างเช่นบล็อกเชนของธุรกิจของพวกฟินเทคที่มีการปล่อยกู้
ครับ อืม
พวกนี้นะคะแทนที่เราจะใช้ตัวกลางเราก็มีการปล่อยกู้ผ่านระบบแล้วก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการเข้ามาบริหารจัดการหรือว่า
ครับ อืม อืม เรียกว่ามาเป็น disrupt เลยนะครับ
disrupt ตัวกลางหมด
disrupt ตัวกลางเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พวก e-wallet พวกนี้หรือว่าการที่เอาระดมทุนหรือว่าเอาหุ้นเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เราก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วก็ตัดคนกลางออกไปต่อไปนี้เราจะระดมทุนแล้วก็สร้างเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาแล้วก็ระดมทุนโดยตรงจากนักลงทุนได้เลย
อืม อืม ครับ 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 อืม
นักลงทุนก็มีความมั่นใจเพราะว่าระบบบล็อกเชนเป็นระบบที่มีความมั่นคงเป็นระบบที่ปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ทั้งหมดนี้เป็น next generation internet
อืมเรียกได้ว่าเป็น
6
next generation จริงๆนะครับเพราะว่าเป็น trend ในอนาคตทั้งหมดเลยทั้ง 6 เรื่องนี้ครับ
ใช่ 6 เรื่องเลยใช่ค่ะ ค่ะก็อันนี้เป็นธีมของกองนี้แล้วก็กองนี้ก็เปิดขายในช่วงนี้ค่ะตั้งแต่ช่วงวันที่
ครับ อ๋อเพิ่งมา IPO
เดือนมีนา IPO ในช่วงนี้ก็เริ่มเปิดขายมาตั้งแต่วันที่18
ครับ
ถึง 28 มกรานะคะกองนี้เปิดขายเป็นครั้งแรกก็คือเอากองที่ทางแคทเธอรีนวูดเป็นคนบริหารนี่แหละค่ะเอามาขายที่เมืองไทยนะคะ
ครับ ครับ